สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง สิบสอง ราศีวันนี้ การงานของคุณเด่นเรื่องอะไร เรามาฟังคำนายของทั้ง สิบสอง ราศีกันได้เลยครับว่าการงานของคุณนะครับจะเป็นไปที่ทางไหน สิ่งที่คุณทำเนี่ยถูกต้องสำหรับคุณหรือเปล่า มาฟังคำทำนายกันเลยครับ มาดูที่ราศีแรกกันเลยนะครับว่าราศีเมษจะเป็นยังไงนะครับ ราศีที่หนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าราศีเมษในช่วงนี้นะครับเกิดความลังเลเกิดขึ้นนะครับเพราะคุณคิดว่าคุณจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานปรับเปลี่ยนเรื่องงานนะครับหรือออกจากงานสมัครงานที่ใหม่อยู่ณขณะนี้แอบมีความลังเลค่อนข้างสูงนะครับสองนะครับราศีพฤษภครับตอนนี้มีแรงกดดันค่อนข้างสูงนะครับกับโปรเจกต์ที่รับมอบหมายครับกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับโปรเจกต์ที่คุณรับผิดชอบอยู่นะครับมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะเป็นไปตามไม่ตรงสเปคนะครับรวมถึงโดนเจ้านายกดดันนะช่วงนี้ครับราศีที่สามนะครับราศีเมถุนตอนนี้เองนะครับกับโปรเจกต์ใหญ่ๆที่คุณรับผิดชอบอยู่หรือเนื้องานที่คุณรับผิดชอบอยู่คุณมีโอกาสที่จะให้คำปรึกษากับคนรอบข้างได้ดีมากๆครับเพราะลูกน้องบริวารคนใกล้ชิดจะเป็นคนอายุอ่อนกว่าครับราศีที่สี่ครับราศีกรกฎครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้เองคุณเจองานที่ชอบแล้วเจองานที่รักแล้วเจองานที่ตรงใจแล้วนะครับและเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาหนึ่งเลยคือเรื่องของการงานที่เป็นงานธุรกิจส่วนตัวครับสองเลยคือเป็นสิ่งที่ชอบครับเกี่ยวด้านออนไลน์ครับสามเลยคือได้รายได้เสริมจากงานที่ชอบครับผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ครับห้านะครับราศีสิงห์ครับตอนนี้มีความสุขกับเรื่องของการงานเองหรืออาจจะได้ต่อยอดจากธุรกิจของคนในครอบครัวนะครับกลับไปอยู่ในพื้นเพบ้านทำอาชีพที่คุณพ่อคุณแม่สร้างสมมานะครับรวมถึงได้ไปต่อยอดกับธุรกิจของคนที่บ้านผมว่าอันนี้ตอบโจทย์สำหรับเราครับราศีที่หกครับราศีกันนะครับมีโอกาสได้หยิบจับงานเก่าๆนะครับขึ้นมาอีกครั้งนะครับรวมถึงโปรเจกต์เก่าๆงานที่คุณเคยทำไว้นะครับโปรเจกต์ที่คุณเคยสร้างไว้นำมาปัดฝุ่นอีกครั้งนะครับจะเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะครับหรือว่าได้รับการโปรโมทอีกครั้งกับเรื่องของการงานณช่วงนี้ครับราศีที่เจ็ดครับราศีตุลครับผมบอกเลยว่าด้วยประสบการณ์การทำงานนะครับไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนคุณก็ประสบความสำเร็จนะครับเพราะงานช่วงนี้เองนะครับคุณมีโอกาสโยกย้ายมีโอกาสปรับเปลี่ยนนะครับมีโอกาสเปลี่ยนที่ทำงานนะครับและด้วยประสบการณ์งานของคุณนะครับจะเป็นที่ต้องตาของบริษัทใหญ่ๆครับราศีที่แปดครับราศีพิจิกครับผมบอกเลยว่าคุณคิดใหญ่และคาดการใหญ่ไว้ไปหน่อยนะครับกับเรื่องของการงานนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้มีโอกาสไม่สำเร็จครับราศีที่เก้าครับราศีธนูครับผมบอกเลยว่าใครที่จะไปสอบนะครับเอาตำแหน่งเอางานราชการนะครับเป็นครูเป็นทนายนะครับรวมถึงเป็นข้าราชการต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นและสำเร็จเกิดขึ้นครับราศีที่สิบครับราศีมังกรนะครับมีโอกาสจบจากที่เดิมนะครับกับเรื่องของการงานผมบอกเลยว่าคุณมีโอกาสถึงจุดจบเกิดขึ้นเพราะการงานของคุณอยากจะออกมานานแล้วนะครับถึงเวลาแล้วครับผมราศีที่สิบเอ็ดนะครับราศีกุมครับผมบอกเลยว่าตอนนี้คุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานครับมีปัญหากับเจ้านายมีปัญหากับเพื่อนหัวหน้ามีปัญหากับคนในใกล้ชิดนะครับกับเรื่องของการงานนะครับทำให้คุณไม่พอใจกับเรื่องของการงานครับราศีสุดท้ายครับราศีที่สิบสองนะครับราศีมีนนะครับผมบอกเลยว่างานณขณะนี้ของคุณเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยของประสบการณ์ครับยิ่งถ้าเป็นงานเกี่ยวเรื่องด้านกลางคืนนะครับหรืองานเกี่ยวข้องกับด้านกลางคืนเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะทำได้ดีมากๆนะครับโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆนะครับที่ทำงานล่วงเวลานะครับหรือว่าทำงานเกี่ยวด้านกลางคืนเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะทำสำเร็จและทำได้อย่างดีด้วยนะครับ